มาแล้ว มาแล้วขบวนรถธรรมดาที่258น้ำตกปลายทางธนบุรีนะครับ มาแล้ว โอ้ โอ้ โอ้โอ้ยโอ้โห โอ้ย ไม่รอกันเลยครับ โอ้โห เมื่อกี้ฝ่าไปนะโห รอสักนิดหนึ่งก็ไม่ได้นะครับ รถมาแล้วครับ ขบวน258น้ำตกปลายทางธนบุรี มาแล้วนะครับ ไปอีกหนึ่งนะครับ มาแล้ว ขบวน258มาแล้ว เดี๋ยวตามบ้านตอนนี้รถมาแล้ว โหทุกคนควันดำขโมงเลยเมื่อกี้นี้โห มาแล้วAlsthom Alsthom นะ Alsthom เครื่องดำและพิวสติ๊ก เมื่อกี้คนดำขโมงเลยครับ Alsthom 4415โอ้โห มาแล้ว ไปแล้วขบวน258นะครับ ขึ้นเรียบร้อยนะครับ ครับจบคลิปครับ